ถ้าแค่นั่งอยู่เฉยๆ มันก็ไม่ใช่สไตล์ตามนุ้ยลุยเที่ยวนะสิ เห็นน้ำตกที่อยู่ไกลๆนั่นไหมคะ ไปค่ะ วันนี้จะพาไปเดินป่าที่สวยจนลืมเหนื่อยไปเลยค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Staubifall อยู่ในรัฐ Uri ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เห็นน้ำตกสวยๆแบบนี้แล้วก็อดใจไม่ไหว ขอแวะเดินสำรวจเส้นทางเดินป่าสักหน่อยเผื่อจะเจออะไรดีๆค่ะ การเดินป่าเป็นกิจกรรมยอดฮิตของคนสวิตเลยล่ะค่ะ และสามารถเดินได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ นี่แหละเสน่ห์ของประเทศนี้ สังเกตไหมคะว่าทำไมคนสวิตถึงดูสุขภาพดีและมีความสุขจัง ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าพวกเขาใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติเยอะมาก อย่างการเดินป่านี่แหละค่ะ ทุกคนดูสิคะ ระหว่างทางที่เราเดินก็เจอน้องวัวกำลังนั่งชิลริมแม่น้ำเลยล่ะค่ะ บอกเลยว่าน้องวัวที่สวิสเนี่ยแหละคือสิ่งมีชีวิตที่น่าอิจฉาที่สุดแล้ว ได้เดินเล่นกินหญ้าตามใจชอบ แล้วก็นั่งชมวิวภูเขาไปเพลินๆ อิจฉามากชีวิตน้องดีดี น้องเหนื่อยน้องก็นั่งเล็มหญ้าไปค่ะ สังเกตได้ว่าที่นี่มีเส้นทางเดินป่าที่ทำสัญลักษณ์ไว้ชัดเจน และนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องสังเกตเวลามาเดินป่าในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ คือสัญลักษณ์เส้นทางเดินป่าที่เป็นแถบสีขาว แดง ขาว มันเป็นเหมือนเครื่องหมายรับรองว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดินป่าอย่างเป็นทางการค่ะ เดินตามไปเรื่อยๆ ไม่มีหลงแน่นอนค่ะ ที่สวิตเซอร์แลนด์มีเส้นทางเดินป่าที่บอกระยะเวลาไว้ชัดเจนเลยค่ะ อย่างเส้นทางที่เราเดินเนี่ย ปกติใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ถึงแล้วค่ะ น้ำตก Staubifall มาถึงจุดนี้แล้วก็ต้องไม่พลาดค่ะ นี่คือการเปิดรับพลังงานจากจักรวาลแบบเต็มที่ ทุ่งหญ้าสีเขียว ท้องฟ้าสีฟ้า แล้วก็ภูเขาสูงๆนี่แหละค่ะ คือแหล่งพลังงานที่ฟินแบบสุดๆไปเลย มาค่ะ มาดื่มด่ำกับความสวยงาม แล้วก็ชาร์จพลังกันให้เต็มที่ การได้มาเดินเล่นในแบบนี้ มันทำให้เราได้กลับมาใกล้ชิดกับตัวเองและธรรมชาติจริงๆค่ะ บอกเลยว่าเป็นการเดินทางที่คุ้มค่าและดีต่อใจสุดๆเลย